นะครับ ถวายน้ำปานะ และข้าวเกรียบกันครับ นี่มีกระติกเดียวด้วย มีข้าวเกรียบครับ
อันหมอ
ตั้งมโนปณิธานปรารถนาที่เอกอัครสาวก
ครับก็ ที่แรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วครับ แต่ว่า
สัทธสิริวัฒน์กุณฑีผู้
เห็นข้อความดีๆ
ซึ่งเป็นสหายของดาบสนั้น
ใน YouTube ก็น่าจะใช้ได้กับการที่เจอข้อความแบบนี้นะครับ
ก็จับประสานวากาเลื่อมใส ตั้งมโนปณิธานปรารถนาตำแหน่งที่ทุติยสาวกในอนาคตกาล
ไม่รู้อ่านได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับ อย่าเอาความดีไปซื้อใจใครคนที่เขา
ส่วนดาบสผู้เป็นบริวารเด็กหนุ่มสี่พัน ซึ่งมีพระอรหันตคุณรุ่งเรืองมีอาจารย์ทัศได้แล้วนั้น
ไม่ชอบเรา ทำยังไงเขาก็ ไม่ชอบเราอยู่ดีนะครับ
ก็จะตามได้บรรลุพระอรหัตผลญาณ
กับ YouTube ก็น่าจะใช้ได้นะครับ
สำเร็จเป็นองค์อรหันต์ขึ้นในวันนี้
อีกข้อความหนึ่งนะครับเนี่ย ทั้งถ่ายทั้งอ่านเลยดีกว่าทั้งนั้นนะ <laughs>
ดังนั้น สิ่งที่เราตถาคตจะไปโปรดดาบสเหล่านั้นในลำดับ
อย่าไปแคร์คนที่เขาเกลียดเรา มันไม่มีประโยชน์
สมเด็จพระโนมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า
ต่อให้เราทำดี มันก็พูดว่าเลวได้นะครับ
ทรงพระพุทธอาโภคดังนี้แล้ว ก็ทรงขึ้นบาตรและจีวร
<laughs> สามารถใช้ได้กับ YouTube ของเราหรือเปล่า
มิได้ตรัสแก่พระภิกษุสงฆ์องค์ใดให้รู้
นั่นก็ต้องดูกันอีกทีครับ
เสด็จบ่ายพระพักตร์ไปยังพระสงฆ์โดยเอกจาริกเหาะไปทางอากาศ
นี่ ครับ สี่อย่าง ครับ
ดุจพระยาไกรสรสีหราชปราศจากสีห
อย่าท้อกับชีวิต อย่าคิดหนีปัญหา
บริวาร ในการเมื่อดาบสซึ่งเป็นศิษย์เป็นเครื่องแสวงหาบุพลาหาร
อย่าแคร์ คำคนนินทา
อยู่แต่ท่านสรทดาบสอาจารย์ใหญ่ผู้เดียว
อย่าดูถูกตัวเองนะครับเนี่ย
ครั้นถึงคณะสงฆ์แล้ว
คำสอน แล้วก็คติธรรมแบบนี้ก็น่า
จึงเสด็จลงจากอาสน์สถิตลงพื้นปฐพีในที่เฉพาะหน้าแห่งสรทชฎิลดาบส
ฟังนะครับ มีมากมีน้อยมันไม่สำคัญ ขอแค่มีความสุขกับ
เพื่อจะให้รู้ว่าพระองค์เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า
ขอแค่มีความสุขทุกวัน
ฝ่ายสรทดาบสได้ทัศนาการพระศาสดาจารย์เหล่านั้น
กับสิ่งที่ มีอยู่ก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็สำคัญแจ้งในจิตว่าเป็นพระพิชิตมารโดยแท้
ในโลกของ YouTube ควรจะใช้แบบนี้หรือเปล่า เป็นแบบนี้หรือเปล่า
จึงกระทำปัจจุคมนาการถวายอภิวาทด้วยเบญจางคประดิษฐ์และปูลาดอาสนะถวายเป็นอันดี
ก็ค่อยว่ากันครับ นะครับ ทำอะไรแล้วคนอื่นเดือดร้อนอย่าทำนะครับ
สมเด็จพระโนมทัสสีบรมครูเสด็จสถิตเหนือบัญญัติตาอาสน์แล้ว
ทำอะไรแล้วตัวเอง สุขใจอย่าทำนะครับ ทุกข์ใจอย่าทำนะครับ
ในขณะนั้น ก็พอดีชฎิลดาบสบริวารทั้งหลาย
ทำอะไรแล้วใจเราไม่มีความสุขจงทำนะครับ
นำผลาผลต่างๆล้วนมีโอชารสประณีตบรรจง
<laughs> เป็น
เข้าไปสู่สำนักท่านสรทดาบสอาจารย์
เป็นธรรมคำสั่งสอนที่
ได้เห็นสมเด็จพระทศพลญาณ
พอจะได้พอจะดีครับ อันนี้วัดใหญ่โตมโหฬาร
ก็พากันกราบกรานลงแทบพระยุคลบาททั้งสิ้นสรทดาบส
เพราะบ้าน เพราะบ้านช่วยบ้านจะสวย
จึงกล่าวแก่ศิษย์ชฎิลทั้งปวงว่า
เพราะมีวัด
ดูราชาวเราทั้งหลายเอ๋ย
ช่วยขัดสีวัดกับบ้านผลัดกันเกื้อ
ท่านผู้นี้คือองค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งทรงพระคุณอันประเสริฐล้ำเลิศ
เอื้ออารีนะครับ สองสิ่งนี้อยู่ที่ทำ
ไม่มีผู้ใดที่จะเทียมเหมือนได้ในไตรโลก
ช่วยนำไปนะครับ
พระองค์เสด็จมาหาพวกเราด้วยความกรุณาใหญ่
ก็จะเป็นคำสอนที่ หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเป็นคน
ไทยธรรมของพวกเราสมควรจะถวายแก่พระสัพพัญญูเจ้าก็มิได้มี
เอามา ติดตั้งให้คนได้อ่านได้ดูนะครับ
และสมเด็จพระชินสีเจ้าเสด็จมาในเวลาภิกขาจารวันนี้
อย่ายอมคน เอา
สมควรที่พวกเราจะถวายทานตามมีตามได้
ภาพไม่ชัดเลยนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ อย่ายอมคนจนไม่มีใครเกรงใจนะครับ
ขอให้พวกเราทั้งหลายจงช่วยกันจัดสรรพผลไม้บรรดานี้
อย่าดีเกินไปจนไม่มีใครเห็นค่านะครับ
เลือกจัดเอาแต่ที่มีรสอันโอชาประณีตนำมาถวายพระสุคตเถิดอย่าชักช้า
ก็ พิจารณาดูครับว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ
สรทดาบสประกาศแก่ศิษย์บริวารทั้งปวงดังนี้แล้ว
อ่า นี่คือธรรมคำสั่งสอนจากหลวงพ่อจรัญ
ก็ล้างมือของตนให้หมดมลทิน
ทิตธรรมโมนะครับ
เลือกคัดจากสัพพผลาผล
ธรรมะคัดสรรเองครับ
ที่กอบด้วยโอชารสทั้งสิ้นใส่ลงในบาตร
คนดีไปอยู่กับคนชั่ว
สมเด็จพระโนมทัสสีตรีโลกนาถ
ไม่ได้หรอกคนชั่ว
ก็รับประเคนดาบสและเสวยพลาผลนั้นด้วยพระมหากรุณา
ไปอยู่กับคนดีไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปไล่เดี๋ยวมันก็
ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว องค์พระประทีปแก้วจึงทรงจินตนาการอธิษฐานว่า
เคลื่อนย้ายของมันเองนะครับ เป็นธรรมคำสั่งสอน
ขอพระอัครสาวกทั้งสองของเราตถาคต
อันนี้เป็น คำปิดทองหลังพระของพ่อรอเก้าของเรานะครับเนี่ย
และพระอรหันต์ขีณาสวะสงฆ์สาวกทั้งปวง จงพากันมาหาเราตถาคตในที่นี้จงพร้อมเพรียงกันในกาลบัดนี้เถิด
ปิดทองหลังพระ การปิดทองหลังพระนั้นเมื่อถึง คราวจำเป็นก็ต้องปิดนะครับ
ขณะนั้น พระอรหันต์ผู้เป็นอัครสาวกของพระองค์
ว่าที่จริงแล้ว
พร้อมกับพระสงฆ์ขีณาสวะเจ้าทั้งหลาย
คนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก
แยกในพระพุทธปริวิตกโดยพลัน ก็พากันออกมา
เพราะ
ณสถานที่นั้นด้วยอำนาจอริยฤทธิ์
นึกว่าไม่มีใครเห็น
ถวายนมัสการสมเด็จพระพิชิตมารแล้ว
แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทอง
นั่งอยู่ในที่อันควรแก่ตนตามลำดับ
แต่ข้างหน้าไม่มีใครปิดทองข้างหลังเลยพระจะเป็นพระที่
แลดูน่าเลื่อมใสนักหนา ท่านสรทดาบส เห็นภาพพระสงฆ์องค์อรหันต์มากมายดังนั้น
งามบริบูรณ์ไม่ได้นะครับนี่
ก็มีจิตบังเกิดประสันนาการกล่าวแก่ดาบสบริวารแห่งตนว่า
นี่คือคำสอนคำ อะไรต่างๆที่เราสามารถนำเก็บมาคิดนำเก็บไป
ดูราชาวเราทั้งหลายเอ๋ย การครั้งนี้
พิจารณาได้นะครับ
ควรจะเป็นที่น่าปิติยินดีแก่พวกเราทั้งปวง
พุทธสุภาษิตนะครับเวลาแต่ละวัน
ดูเอาเถิด
อย่าให้ผ่านไปเปล่า
บัดนี้ องค์อรหันต์ผู้ประเสริฐซึ่งมีสมเด็จพระชินสีเจ้าเป็นประธาน
ไม่มากก็น้อยต้องให้ได้อะไรบ้าง
ได้ทรงพระกรุณามาโปรดพวกเราผู้เป็นทุกขสัตว์แล้ว
ขอให้ทุกท่าน ได้จริงๆเถิด
ก็แต่ว่าที่ประทับนั่งแห่งองค์พระประทีปแก้วบรมครูนั้น
เจริญงอกงามแน่อย่างน้อย ก็หลับถ้าไม่ได้อะไรเลย
แลดูตามชัด ทั้งที่นั่งแห่งพระอัครสาวกทั้งสอง
ต้องทำใจให้สดใสเบิกบาน ให้สบายใจและตั้งใจดีในวันต่อไปอย่างนี้ได้
และพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ก็ยังแลดูไม่สมควร ถ้ากระไร
แล้ว
เราทั้งหลายจงพากันไปเก็บบุพชาติอันประกอบด้วยวรรณสุขันธรส
ปอ ประยุทธ์ ตังโตนะครับ
มาแต่เชิงบรรพตให้มากสุดที่จะมากได้
มันก็เป็นคำ
เพื่อที่จะกระทำเป็นบุพภาอาถวายองค์พระโลกนาถกับพระอริยสงฆ์สาวก
พานคำสอนที่ดีๆสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนดีถึงคิดได้ครับนี่ก็
เป็นการกระทำสักการะบูชา ตามประสาแห่งชาวเราผู้เป็นดาบสในป่าดังนี้
อะไรเนี่ ยอยู่กับตัวเองให้มากมีความสุขกับตัวเองให้มาก
ก็น่าจะเป็นการกุศลดีเลิศประเสริฐนัก
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าให้มาก
ชฎิลดาบสผู้บริวาร
ลืมเรื่องทุกข์
ได้ภาวนาการท่านอาจารย์สารทะว่าดังนั้น
ใจให้มากนะครับ ใส่ใจตัวเองให้มาก
ก็เห็นดีเห็นงามรีบพากันไปที่เชิงบรรพต
รู้พอเพียงให้มากนะครับ
เพื่อเก็บบุพชาติที่มีวรรณสุขันธรสมาเป็นอันมาก
แล้วชีวิตจะสุข ที่สุดนะครับ
แล้วกระทำเป็นบุพอา
นี่คือคำสั่งสอนคำ
สำหรับสมเด็จพระบรมศาสดาลงสำเร็จนั้น
ปณิธานที่มีที่ให้ไว้แต่ละคนแต่ละท่านนะครับเป็นความคิดดีๆที่มีให้แก่กันอะไรอย่างนี้นะครับ
ล้วนกว่านาทีทั้งปวง บุพอาได้ล้วนลดหลั่นลงมาคือ
มหาตมะคานธีครับ
บาทของพระอัครสาวกทั้งสองซ้ายขวา
จงใช้ชีวิต
และอาสนะของพระสงฆ์ขีณาสวะเจ้าทั้งหลาย
ราวกับว่าคุณจะตายในวันพรุ่งนี้ จงเรียนรู้ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดกาลนะครับ
ก็กระทำให้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วเป็นอัศจรรย์ ในกรณีนี้หากจะมีคำถามว่าเหตุไฉนชฎิลดาบสทั้งหลาย
นี่เป็นคำ เพื่อที่จะสอนใจนะครับในแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ
จึงกระทำบุพอาถวาย พระบรมศาสดาและพระอริยสงฆ์สาวกสำเร็จได้อย่างง่ายและรวดเร็วเป็นอัศจรรย์มิได้ช้า
อันสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยน่าจะสุดท้ายแล้วครับเนี่ย จำไว้เถิด
วิสัชนาว่า
ได้ดีอย่าเอาไปเล่า
การที่เป็นดังนี้ก็ด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์แห่งชฎิลดาบสทั้งหลายเหล่านั้น
แม้เศร้าก็อย่าเอาไปพูดนะครับ คนจริงใจ
แท้จริง
มีน้อยนะครับ
ดาบสทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เป็นผู้ได้อภิญญาฌานสมาบัติ
ดีกว่าเขา ก็หมั่นไส้
สำเร็จเป็นฌานลาภี
พออยาก
อภิญญาบุคคล
พอยากไร้
เขาจำเริญสมถกรรมฐานชำนาญฌาน
ก็คอย สมน้ำหน้านะครับนี่เป็นคำสอนดีๆที่มีให้แก่กัน
ด้วย
แต่ถ้ามาเดินอ่านดีๆเราก็ได้ความคิดดีๆมาเดินอ่านแล้วก็ได้อะไรดีๆนะครับกับวันนี้เรามาถวายน้ำปานะตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับ <laughs> ว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนดึกให้ชมบรรยากาศก็
ใน
มัวแต่ทำอย่างอื่นนะครับก็เลย มาเห็นตัวนี้ก็เลยหยิบยกตัวนี้ดีกว่าเพื่อให้ท่าน
เป็นอัศจรรย์
ทุกท่านทุกคนได้อ่านทุกท่านทุกคนได้
ใครๆก็ควรจะดู
เรียนรู้เรื่องของธรรมชาติการปฏิบัติธรรม
เมื่อเหล่าชฎิลดาบสผู้มีฤทธิ์
ของพระภิกษุสงฆ์ของ
ตกแต่งอาสน์และประดับด้วยบุปผาชาติเบ็ดเสร็จแล้ว
ใครหลายๆคนครับของ
พระทัพดาบสอาจารย์ใหญ่
คนปกติก็เหมือนกันครับ
จึงยอกรอัญชลีณที่เฉพาะพระพักตร์สมเด็จพระบรมศาสดา
ถือว่าเป็นการ ปฏิบัติธรรมได้นะครับในคนปกติในคนธรรมดา
แล้วทูลอาราธนาว่า ขออัญเชิญเสด็จพระองค์ผู้ทรงสิริสวัสดิ์จงขึ้นสถิตประทับนั่งบนบัลลังก์บุปผาชาตินี้พร้อมทั้งพระอริยสงฆ์ขีณาสพเจ้าทั้งหลาย
ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์เราก็อยู่กับเราเหมือนเดิมครับ อย่าท้อแท้อย่าทำให้ตัวเองเศร้าหมองนะครับ
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์โสธิผลแก่ข้าพระบาททั้งปวงผู้มีวาสนาน้อยด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
แต่ละคนแต่ละท่านนะครับ อย่างเช่นภาพรวมอย่างนี้ครับ
สมเด็จพระธรรมราชาธิบดีอโนมทัสสี
ไม่ว่าจะยังไงก็มีทุกข์คอย อ่า อ่าดึงนะครับ
พร้อมกับพระธรรมเสนาบดีนามว่าพระนิสภเถระอัครสาวก
แต่ว่าเราจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องคอยพิจารณาค่อย
และพระอริยสงฆ์มหาขีณาสพเจ้าทั้งหลาย
ดูนะครับแต่ละคนแต่ละท่านก็ว่าไปครับ
ก็ขึ้นสถิตบนบุปผาอาสน์อันควรแก่ตนตามลำดับ
เราไม่สามารถบอกได้หรอกว่า ใครต้องทำอย่างไรใครต้อง
พระธาดาบสผู้เฉลียวฉลาด
ปฏิบัติอย่างไรนะครับ
ก็ถือฉัตรดอกไม้อันใหญ่ยืนกลางกั้นเบื้องบนพระอุตมังคสิโรธสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าด้วยความเคารพเลื่อมใส
ก็ดูตัวเองแล้วครับถึงจะรู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงบ้างนะครับ จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบมันก็คงจะไม่ได้นะครับ
ในลำดับนั้น สมเด็จพระสัพพัญญูอโนมทัสสีจึงทรงมีพระพุทธดำริว่า
อันนี้สำหรับความคิดผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ละคนแต่ละท่านก็พิจารณากันเอาเองนะครับว่า
ควรที่เราตถาคต และพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลาย
สิ่งที่เป็นสิ่งที่ใช่สิ่งที่ควรคืออะไรนะครับ
จะกระทำสักการะบูชาของเหล่าชฎิลดาบสทั้งปวงนี้
ในแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ
ให้เป็นสักการะบูชาที่มีอานิสงส์ไพศาล
วันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณมากๆครับ
ทรงอาราธนาการเช่นนี้แล้ว
สวัสดีครับ
ก็ทรงเข้านิโรธ